ทุกคนรู้ไหมว่า การตีโจทย์แตกของการทำคลิปน่ะ มันคืออะไร มื้อนี้แม่น้องบิ๊กกินข้าวอยู่ ทันได้กินแข้ว คำว่าทำคลิป เป็นครีเอเตอร์ สร้างรายได้จากเนื้อหาของคุณ มื้อนี้แม่น้องบิ๊กสิมาตีโจทย์ให้ฟังเด้อ สิมาตีโจทย์ให้ฟังเด้อ เขาให้เฮาสร้างตัวตนของเฮาบนโลกออนไลน์ ผู้ใดเบิ่งวะติ ย้ำ ผู้ใดเบิ่ง คนทั่วโลกนะคะ เฮาต้องตีโจทย์ตรงนี้ให้แตกนะคะ คนทั่วโลก ในที่นี้หมายถึง คนที่เขาบ่เล่น คนที่เขาบ่เปิดโหมดมืออาชีพนะคะ เป็นจำนวนหลายกว่าคนที่เขามาเปิดโหมดมืออาชีพเล่นเอาเงินนะคะ ฟังดีๆ นะคะทุกคน คนที่เขาบ่เปิดโหมดมืออาชีพคือบุคคลอื่นทั่วไป จะเป็นเด็ก จะเป็นนักเรียน หรือว่าจะเป็นใครก็ได้ คนเฒ่าคนแก่ก็ได้ ที่เขาไม่เปิดโหมดมืออาชีพ ที่เขาไม่เล่นเอาเงิน ที่เขาเล่นเพื่อความบันเทิง เพราะฉะนั้นการทำคลิปเฮา สำหรับแม่น้องบิ๊กนี่ เฮ็ดให้มันหลากหลาย เฮ็ดให้มันหลากหลาย เฮ็ดไปหลายๆ แนว เฮาสิได้ คือจั่งเฮาหว่านแหไปนั่นล่ะ แห 9 ศอก 10 ศอก 11 ศอก แฮ่งใหญ่แฮ่งดี หว่านไปปุ๊บ คือมันแตก แตกคือว่ากระจาย 360 องศา ซ้าย ขวา กลาง เยื้อง เยื้องมาจักหน่อย เยื้องมาจักหน่อย ตรงนี้แม่ค้า เราทำคลิปขายของ ตรงนี้คลิปอันตลก ด้านขวา ด้านเยื้องซ้ายเรามาอีกหน่อยนึง คลิปเกี่ยวกับอาชีพ คือว่าความหมายคือเฮ็ดให้มันหลากหลาย เพื่อว่าเฮาหว่านหาทางว่า แล้วเฮาลงไปปุ๊บ เฮาก็มาเบิ่งว่า คลิปนี้ใครดู ใครดูเยอะ คนประเภทไหน อายุเท่าไหร่ เขาจะมีประมวลผลให้อยู่แดชบอร์ดหลังบ้านนะคะทุกคน ที่เว้ามาทั้งเบิดทั้งมวลนี่หมายความว่า เราไม่ได้ทำคลิปให้ชาวครีเอเตอร์ด้วยกันดูแต่อย่างเดียว นึกภาพตามนะคะทุกคน เฮาทำคลิปออกไปให้คนทั่วโลกเบิ่ง ถ้าทำคลิปออกไปในวงแคบๆ ให้ชาวครีเอเตอร์นำกันเบิ่ง ก็สิมาสวัสดีทักทายตอนเช้า สวัสดีทักทายตอนเช้า เบิ่งกันไปเบิ่งกันมา เบิ่งกันไปเบิ่งกันมา แต่โจทย์ของการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ในที่นี้หมายถึงว่า ทำให้คนที่เขาไม่ได้เปิดโหมดอะได้ดูด้วย จะได้ไม่มาแบบ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้ยังถูกจำกัดหลายคำ คำนี้ บ่โดนกับไผก็บ่รู้ดอก แต่ว่าสำหรับแม่น้องบิ๊กบ่ทันได้โดนนะคะ บ่ทันได้โดน อีกหลายเพจเห็นเพิ่นลงอยู่ว่าสวัสดีซื่อๆก็โดนนะคะ แต่ละเพจมันสิโดนความผิดบ่คือกันนะคะ แต่ละเพจแต่ละยูเซอร์ความผิดแล้วแต่ AI มันจะยัดเยียดให้ มันจะโดนบ่คือกัน ประสบการณ์ของไผก็ของมัน อันนี้ที่แม่น้องบิ๊กมาเว้าทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นประสบการณ์ของแม่น้องบิ๊ก คือสรุปคร่าวๆ คือเฮ็ดคลิปให้มันหลากหลาย หว่านพืชลงไป หว่านลงไป ว่าลงไปว่าคนมักเบิ่งอิหยังในตัวตนของเฮา แต่ก็อย่าหนีจากตัวตนของเฮา ถ้าหนีจากตัวตนของเฮา มันสิเฮ็ดบ่ได้โดน แล้วมันก็สิมีความทุกข์ เฮ็ดให้มันเป็นแนวของเฮา มันสิสุขใจ มันสิมีความสุข แล้วก็อย่าไปซีเรียส ไม่คาดหวัง ไม่ผิดหวัง ถึงเวลามันก็จะปังเอง ถึงเวลามันก็จะได้ 10 ล้าน 100 ล้านเองนะคะทุกคน ไป